สวัสดีครับ ผม Guy Stein นะครับ วันนี้คิดคอนเทนต์ออกนะครับ ว่าจะทำอะไรดีอ่าวันนี้ผมจะมาทำอ่า challenge นะครับ กับตัวเองว่ากลับไปเล่นอ่าฟิตเนสนะครับผม หนึ่ง เดือนเต็มๆหนึ่งเดือนเต็มๆนะบอกไว้ก่อน หนึ่ง เดือนแบบจะไม่แบบผิดวินัยเลย ผมจะตั้งใจเล่นเลยอยากจะดูว่าอ่าร่างกายผมมันจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะครับ ในเวลา หนึ่ง เดือนนะครับ แต่ผมบอกก่อนนะครับว่าช่องนี้อ่าไม่ใช่ช่องสาย healthy หรือว่าออกกำลังกายนะครับ ผมแค่หาคอนเทนต์มาทำเฉยๆนะครับอ่าวันนี้วันที่ เจ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็วันที่ เจ็ด เดือน สิบเอ็ด ก็จะเริ่มเข้ายิมพรุ่งนี้อ่าเริ่มเข้ายิมพรุ่งนี้ แล้วก็จบอีกทีนึงก็วันที่ แปด ใช่ไหมเพราะว่าพรุ่งนี้วันนี้วันที่ เจ็ด พรุ่งนี้ก็วันที่ แปด ก็เริ่มวันที่ แปด ก็จะจบอีกทีวันที่ แปด เดือนหน้านะครับ ก็มาดูกันว่าร่างกายผมจะเปลี่ยนไปยังไงครับ ตอนนี้ผมถ่ายอ่าร่างกายปัจจุบันผมนะครับ ก็คืออ่าผมถ่ายวันที่ เจ็ด นะ ก็คือเดี๋ยวอันนี้
โอเคนะครับ นี่คืออ่าหุ่นล่าสุดปัจจุบันของผมนะครับ ก็คืออ่าเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูทั้งตัวเลยนะครับว่าอ่าผมค่อนข้างที่จะผอมนะครับ แล้วก็อ่าผมมั่นใจว่าน้ำหนักผมไม่ถึง หกสิบ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอ่าจำภาพนี้ไว้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งเรามาเจอกันนะครับ สังเกตนะครับว่าผมมีกราฟก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับผม โอเค
อ่าเห็นไหมเนี่ยนี่คืออ่าที่ผมถ่ายไว้วันที่ เจ็ด นะครับว่าผมเป็นยังไงครับก็ผมค่อนข้างผอมนะครับผมตอนนี้ก็น้ำหนักน่าจะยังไม่ถึง หกสิบ ด้วยซ้ำไปก็ challenge ตัวเองนะครับก็ตั้งใจอ่าเล่นเดือนหนึ่งให้มันสุดๆไปเลยนะครับผมไม่ได้ฝืนตัวเองนะแบบว่าอ่าแบบมีวินัยอ่ะเออมีวินัยในการเล่นก็ หนึ่ง เดือนจะเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดไหนนะครับแล้วก็จะทำน้ำหนักให้ได้ หกสิบ นะครับผมก็คือตอนนี้ผมไม่รู้หรอกว่าผมน้ำหนักเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ได้ชั่งนานแล้วแต่ว่าก็คือจะทำให้ได้ หกสิบ นะครับก็โอเคพูดนานแล้วเดี๋ยวก็ผมจะไปเซเว่นก่อนไปชั่งน้ำหนักผมไม่รู้ว่าอ่าเครื่องชั่งน้ำหนักเซเว่นมันได้มาตรฐานขนาดไหนนะก็เดี๋ยววัดจากเครื่องชั่งน้ำหนักเซเว่นแล้วกันโอเคไหมโอเคเดี๋ยวไปเซเว่นผมก็จะไปหาขนมกินนี่แหละก็ตอนนี้หิวน้ำมากเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคเดี๋ยวอ่าไปเซเว่นก่อนเอาละครับต่อไปเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักนะครับโอเคประมาณ ห้าสิบแปดนะครับโอเคครับกลับมาแล้วครับเป็นไงอ่าเมื่อกี้บอกไปน้ำหนักห้าสิบแปดไม่ใช่นะ <laughs> น้ำหนักห้าสิบห้านะครับก็ไอจุดเจ็ดก็ช่างมันไม่เป็นไรนะครับก็เราตีไปห้าสิบห้านะครับก็หนึ่งเดือนขึ้นมาห้าโลไหวไหมอ่าก็ลองทำดูนะครับก็เอาเท่าที่ทำได้นะครับแต่ว่าเป้าหมายคือหกสิบนะครับก็
<sighs> แล้วก็ผมไปซื้ออ่าขนมเซเว่นนะครับ มีไวตามิลแล้วก็ขนมต่างๆ นี่ก็อ่าไม่ต้องไปคิดว่าเอ้ยเล่นกล้ามกินขนมงี้ได้เหรอ ก็เราไม่ต้องไป เครียดขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าอ่าแต่ละอันแต่ละอย่างเราไม่ต้องไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตึงมากก็ไม่ดีนะครับ หย่อนไปก็ไม่โอเคใช่ไหม ก็ผมเป็นคนค่อนข้างที่อ่าตัวเล็กอยู่แล้วนะครับผมน้ำหนักก็น้อยแล้วก็ค่อนข้างผอมก็เลยอ่ากินได้เยอะหน่อยนะครับผมว่ากินอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้ เพราะว่าผมจะต้องเพิ่มน้ำหนักอยู่แล้วไง ถูกต้องไหม อยู่ที่ว่าเราจะเพิ่มแบบมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพแค่นั้นเองครับ ก็อ่าพอประมาณนะครับ ก็ให้มันพอดีพอดีเออไม่ต้องเกรงจนเกินไปนะครับ ก็ หนึ่งเดือนต่อจากนี้นะครับผมผมพูดไว้ผมพูดไว้เลยนะ วันที่เจ็ด เดือนนี้ไอเดือนสิบเอ็ดนะครับผม อ่าแล้วก็อนาคตจะเป็นยังไงยังไม่รู้นะ โอเค ผมรู้สึกตื่นเต้นเนี่ย โอ้คอนเทนต์อะไรว่าดีใจจังเลย นี่คิดออกสักที โอเคไงก็ ไป
เอาละครับวันนี้ วันที่สามนะไปวิ่งมาเหนื่อยมากเลย ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันพักนะครับ เพราะว่าอ่าผม full body มาประมาณสามวัน แล้วก็เดี๋ยว วันที่ห้าก็จะเริ่มเข้าตารางแล้วครับ ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวจะเป็นอ่าทำอาหารกินนะครับ ว่าเราจะต้องกินอะไรมั่งงั้นก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ไป
โอเคครับ วันนี้วันที่สี่นะครับ ก็จะเป็นวันพักของผมนะครับ เพราะว่าอ่าวันแรกกับวันที่สองไป full body มา แล้วก็วันที่สามครับ ก็ไปวิ่งมาก็หน้ามืดเลย น่าจะมืดเอานะครับผม วันนี้วันที่สี่ผมก็เลยมาพักผ่อนร่างกายก่อนนะครับ เพื่ออ่าให้มันปรับสภาพเตรียมตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันที่ห้าก็จะเริ่มเข้าตารางจริงๆแล้วนะครับ เพราะว่าวันที่หนึ่ง สองเราไป full body มา ก็วันนี้เราจะมาอ่าให้ดูอาหารการกินก่อนนะครับ ว่าผมกินอะไรบ้างเพื่อที่จะเพิ่มน้ำหนักภายในเดือนนี้นะครับ ก็จะมีนี่ก็จะมีข้าวธรรมดาครับมื้อหนึ่งแค่นั้นเอง แล้วก็ อ่ามีกล้วยกล้วยหอมนะครับผม ผมจำไม่ได้แล้วมันมีอะไรในกล้วยหอมแต่ผม กินกินประจำอ่ะ แล้วก็มีนมครับ นี่ ดีน่าแบ็กนะครับ โปรตีนสองเท่าแค่นั้นเอง ไม่มีอะไร แล้วก็ ไข่สามฟอง แค่นั้นไม่มีอะไรแล้ว ก็ปกติอาหารจะกินแค่นี้แหละ อืมต่อมื้อต่อมื้อก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว โอ้ มันไหล โอเคนะครับ ก็ข้าวธรรมดาแล้วก็เสริมด้วยพวกนี้แค่นั้นเอง ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ต่อมื้อก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ก็คือไม่มีอะไรมากนะครับผม จริงๆมันจะมีอ่าอีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะไก่ปั่นนะครับผมแต่ว่าไม่น่าจะได้ทำเพราะว่าขี้เกียจกินแค่นี้ก็ได้จริงๆเรารับโปรตีนให้มันเพียงพอต่อวันคาร์โบไฮเดรตให้เพียงพอต่อวันนะครับกินอาหารให้ครบห้าหมู่ก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับผมถ้า อาหารพร้อมเราก็ไม่ต้องกินไก่ปั่นก็ได้ครับถ้าเรากินอะไรพอดีพอดีก็ไม่มีอะไรมากครับก็นี่แหละครับตลอดทั้งเดือนก็จะกินประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยว ไปเล่นอีกทีก็วันพรุ่งนี้นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันพักขอไปนอนต่อนะครับผมกินข้าวเสร็จแล้วจะไปนอนต่อแล้วง่วงมากเลยโอเคงั้นเจอกัน เอาละครับวันนี้ ผมมาวิ่งที่สมาคมแต้จิ๋วนะครับวิ่งได้ประมาณสองวันแล้วก็คือเมื่อวานกับวันนี้นะครับก็ไม่ได้เข้ายิมก็เดี๋ยวอาจจะเป็นพรุ่งนี้เข้ายิมนะครับก็ มาวิ่งที่สถานที่จริงนะครับก็คือเนี่ยเห็นไหมคนวิ่งอยู่ อ่าแต่ มันสวยมากเลยเห็นไหม ผมจะให้ดูรอบๆนะครับ เป็นไง โอเคก็ที่นี่ค่อนข้างที่จะ มีคนวิ่งเยอะนะครับก็มียิมด้วยแหละแต่ว่าผมไม่ได้เข้ายิมที่นี่นะครับผม เล่นที่เดิมนะครับผมก็เดี๋ยวจะเป็นพรุ่งนี้ เข้ายิมนะครับผมก็ เมื่อวานกับวันนี้ก็มาที่นี่ก่อนนะครับก็โอเค ไป <laughs> ตกใจสิทำไมมาอยู่หน้านี้ พอดีว่าอ่าวันนี้ไปรับปริญญานะครับน้องมาก็ ไม่ได้ไปยิมอีกแล้ว <laughs> แต่ว่าอ่าผมไม่ได้แก้ตัวนะแต่ว่าที่ยิมนะครับปิดก็น่าจะเปิดวันจันทร์นะครับก็เดี๋ยว อ่า ศุกร์เสาร์วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมเออเดี๋ยวอาทิตย์นี้ก็จะเป็น น่าจะใช้เชือกเอานะครับผมมีเชือกอยู่ก็ เดี๋ยวอาทิตย์นี้ใช้เชือกแล้วก็วันจันทร์เข้ายิมเหมือนเดิมนะครับผมก็จริงๆก็กะจะเข้ายิมวันนี้แหละแต่ก็ ลืมไปว่ามีรับปริญญาน้องนะครับผมแล้วก็ นั่นแหละ เอาละครับจบไปกับ <sighs> หนึ่งเดือนกับการฟิตเนสนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ วันนี้วันที่แปดนะครับผมไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อเดี๋ยวผมเปิดอ่า แผนที่ให้ดูนะครับ <laughs> แผนที่อะไรหรออันนี้ผมเปิดปฏิทินให้ดูนะครับผม อ่าเห็นไหมครับ วันนี้วันที่ สิบสอง เดือนแปดนะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ ก็คือวันนี้นะครับ ครบเดือนแล้ว นะครับ ก็วันนี้วันสุดท้ายนะครับ ก็เป็นวันอ่าเล่นขามานะครับ แล้วก็กลับมาบ้านก็ครบ สามสิบ วันแล้ว แล้วก็ น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยตอนเนี้ย ยังไม่มั่นใจตัวเองเลยครับว่าน้ำหนักจะหกสิบหรือเปล่า แต่ว่า อ่าก็ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับผมน้ำหนัก แล้วก็การเปลี่ยนแปลงก็เดี๋ยว ไปดูกันเลย เอาละครับจบไปกับการเปลี่ยนแปลงหนึ่งเดือนนะครับของผมก็ วันนี้วันสุดท้ายนะครับเป็นวันที่แปดนะครับก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้ได้นะครับก็ ผมใช้เวลาเดือนหนึ่งเลยนะครับในการทำคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับก็ ถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์ให้หน่อยนะครับผมก็เดี๋ยว คลิปหน้าทำอะไรต่อก็เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับก็ ตอนนี้ก็น้ำหนักห้าสิบเจ็ดแล้วนะก็ไม่ถึงหกสิบนะครับผมก็โอเคนะครับก็ผมทำเต็มที่แล้วนะผมไม่ได้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมไม่ได้ทำเล่นๆนะครับผมก็ตั้งใจแล้วแหละเออใช่ก็หย่อนไปก็ไม่ดีนะครับตึงไปก็ไม่โอเคถูกต้องไหม ก็ทำได้ประมาณนี้ก็โอเคนะครับผมพยายามแล้ว ก็ความเปลี่ยนแปลงก็น่าจะเห็นนะครับก็ลองกอกลับดูกอกลับดูนะครับก็ อ่า ไม่มีแล้วแหละก็ น่าจะหมดหมดแล้ว ก็เดี๋ยวคลิปหน้า ทำอะไรต่อก็ เจอกันนะครับบ๊ายบาย